สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ จะมา รีวิวนะครับอ่าพอดี มี extension ของอาจารย์ Chakkree นะครับ ซึ่งอัปเดตใหม่ เป็น Chakkree ทู นะครับ ที่ผมนั้นได้ใช้อยู่ประจำ ซึ่งถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ ไม่ใช่แอปพลิเคชันก็เรียก extension นะครับสำหรับอ่า SketchUp ที่ดีมากเลยทีเดียว นะครับ ดีด้วยแล้วก็ ใช้ได้จริงด้วยนะครับ ใช้ได้จริง ใช้แบบว่า ดีแบบ ใช้ไม่ได้ <laughs> ใช้แบบไม่เกิดประโยชน์นะครับ สำหรับสำหรับ extension ตัวนี้นะครับ ก็เป็น extension ของ ทางอาจารย์ Chakkree นะครับ เดี๋ยวผมอ่าขออนุญาต อ่าน อ่า อ่านแนวทางนะ อ่าและอ่าที่ผมไปดาวน์โหลดมานะครับ อ่าแหล่งที่ดาวน์โหลด อ่า นะครับ ตรงนี้นะครับ อืมอันนี้เป็นช่องของอาจารย์นะครับ Chakkree ทูนะครับ เวอร์ชั่น ศูนย์จุดสาม นะครับ อ่า เห็นนะเห็นไหม อืม นะครับ ซึ่ง extension ตัวนี้นะครับ เขียนไว้เพื่อใช้งานใช้งานเองอาจารย์เขาเขียนไว้ผมอ่านให้ฟังแล้วกัน เอาไว้เขียนเลขเสริมสำหรับสอนวิชานะครับ ออกแบบคอ ออกแบบ คอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ อ่า เลยตั้งชื่อไว้ My Tool อ่าประวัติประวัติประวัติ ต่อมาอยากเอามาสอนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนกับ กับอาจารย์นะครับ โดยเงื่อนไขจำกัดอยู่ที่ ต้องลงเป็น SketchUp Make สองพันสิบเจ็ด เท่านั้นเพื่อให้นักศึกษานำไปใช้งานโดยไม่ต้องเสียเงินซื้อนะครับ ในกรณีที่นำไปใช้กับ SketchUp Pro สองพันสิบเจ็ด คาดว่า ทำได้ตามหลักการอ่าระหว่างพัฒนามีบั๊กบ้างอะไรบ้างครับ ไปเรื่อยเปื่อยนะครับ อ่าให้ทดลองใช้แบบไม่คิดราคาไปก่อน นะครับ shareware ในสมัยก่อน ไม่มีความสามารถมากเหมือนพวกแบบ professional tool นะครับ เหมาะกับการเรียนรู้ ใช้ช่วยสร้างโมเดลประกอบการเรียนวิชา อาร์ ซี Design แต่เอาไปใช้งานจริงไม่ได้ เพราะมีกรณีมากมายในการเสริมเหล็ก ไม่สามารถประมาณราคาได้ ตัวโมเดลและ Information ยังไม่นิ่งกำลังพัฒนานะครับ ปั้นโมเดลได้แต่ไม่ถึงขั้น BIM ทู ถ้าทำต้องเสียเวลามากๆและมีคนทำแล้วใช้ตัวอื่นดีกว่า แต่ผมว่าไม่ครับ ผมว่าอาจารย์ดีกว่าครับ เชื่อ คือหนึ่งนะครับอ่ามันเป็นอ่าเขาเรียก extension เนี่ย ที่สามารถเสริมเหล็กนะ เสริมเหล็ก อ่า เสริมเหล็กได้ตามได้แหละมีเหล็กเสริมพิเศษ คนอื่นไม่มีครับ ผมใช้มาแล้ว ผมใช้หลายตัวแล้ว ผมใช้มาหลายตัวนะอาจารย์ ของอาจารย์ก็ดีมากเลย ผมแบบ เอ่อ ในฐานะที่ผมเป็นศิษย์เก่านะ ถือว่าอาจารย์สุดยอดเลยครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเริ่มเลยแล้วกัน ขั้นแรกนะครับ ผมโหลด ผมโหลดมาแล้วครับ อ่า โหลด extension ตัวนี้มานะครับ จาก Chakkree นะครับ โหลดมาเสร็จปุ๊บ ผมมาเลยครับ เราก็ทำการติดตั้ง extension อยู่นะครับ อ่า เข้าไปที่ อ่า ก็แล้วแต่ของใคร ถ้าเป็นสิบเก้าก็อีกแบบหนึ่งเนาะไอ้หน้าหนึ่งอ่ะ อ่า พูดง่ายว่าเข้ามาเนี่ย หาให้เจอ หาเจอใน extension manager นะครับ เข้าไป เข้าไป เมื่อกี้ผมโหลดมาแล้ว เก็บไว้ไหน ก็ ก็ผม ก็เรื่องของผมมาผมไม่แบบไปไม่ให้ดูหรอกหยอกหยอกผมก็ไม่รู้อยู่ไหน ผมอยู่ในดาวน์โหลดมั้งอ่ะโอเค ผมเจอแล้ว ผมก็คลิกเข้าไปนะครับ extension ทู ผมก็ติดตั้งเลย เปิดมา โป๊ะ เสร็จแล้ว นี่คือการติดตั้งนะ ขอดูหน่อยมาไหม อืม เบื้องต้นผมขอจัดการกับ extension ที่ผม ผมคือคือผมใส่ extension นะ ผมก็นำมาเยอะ อ่า วิธีการจัดการ extension นะ ในเมื่อผมโหลดมาแล้ว ผมก็นี่เลย อ่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อ่าสอนเลยแล้วกัน เปิดขึ้นมาปุ๊บผมคลิกขวานะครับ ตรงไอ้ตัวหัวมันนะครับ ผมไม่มีอะไรอ่ะ ผมไม่เก่งเรื่องศัพท์นะ ไอ้นั่นเรียกอะไรไอ้นี่อะไร ผมเรียกเอาที่ว่า เข้าใจแล้วกัน เออ เอาที่หัวผมคลิกไปปุ๊บ ผมกดคลิกขวานะครับ เข้าไปที่ อ่า toolbar นะครับ ผมเลือกเลยครับ ผมจะใช้ไหนบ้างนะ จุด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 อันไหนไม่ใช้ผมติ๊กออกก่อนเลย เอ ไอ action ออกออกไป ออกไป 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 ยังไม่ใช้ ไม่ใช้ build link to ยังไม่ใช้ ไม่ใช้ อ่าผมใช้อะไรบ้าง อ่า เอ้า เมาส์ผมเออ ไม่เรื่องเลย นะ อันไหนไม่ใช้ผมติ๊กออกนะ ติ๊กออกก่อน ติ๊กออกก่อน มันเยอะ อ่า คูลงคูคูลิกอันนี้ออกก่อน รีบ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 ปิดออกก่อน easy color ปิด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 อ่าจริงๆแล้วมีที่ extension เยอะอย่างเงี้ย เห็น extension ผมเยอะๆเนี่ย ผมก็โรงเรียนมาเนอะโรงเรียนมา เออ เพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพนะของตัวเอง เราเป็นก็เรียกอะไรวิศวกรอ่ะ เราไม่ควรอยู่กับที่ เราต้องมีการพัฒนาตัวเองเรื่อยๆนะอืม แล้วแต่คนนะถ้าคิดว่าตัวเองเก่งแล้วแล้วก็แล้วแต่แต่ผมจะพัฒนาตัวเองเรื่อยๆคอยศึกษาค้นคว้า คือผมขี้เกียจอะพูดง่ายๆเอาไง อย่างนี้ดีกว่า <laughs> ง่ายเลย ผมขี้เกียจบางทีอะไรมันเยอะๆมันทำยากๆผมผมไม่ชอบอะผมชอบที่แบบว่ามันเร็วมันรวดเร็วมันสะดวกสบายอะไรเงี้ย เพราะว่าผมจะได้เอาเวลาไปไปล้ำไง เออถ้าไม่งั้นเราจะแบบว่าทำอะไรอย่างหนึ่งผมเขียนอะไรนิดนึงอะไรเงี้ยโอ้ยใช้เวลาทั้งวี่ทั้งวันเนี่ย มันก็ไม่โอเคป่ะ มันตายอย่างนั้นนะคือเขียนอย่างเขียนอะไรเขียนเหล็กเส้นหนึ่งโอ้โหประดิษฐ์ประดอยที่แบบจะให้เหมือนอะยากอะไรเงี้ย เออเขียนคานปูนนี่ไงเขียนแบบ ยากมากนะจริงๆนะผมพูดพูดจริงๆว่า ในลักษณะการที่จะแสดง หน้าอ่าการเขียนเหล็กแล้วเสร็จแล้ว ภายในมีเหล็กเสริมเนี่ย ในกรณีที่ ไม่ได้ใช้ extension นะครับ โคตร <laughs> มันยากว่ะยากจริงๆเออ ถ้าใครเคยเขียนหรือว่าลองใช้โปรแกรม SketchUp ในการเขียนนะครับจะรู้ ดีคือปั้นด้วย ด้วยด้วยสดๆนะเออด้วยโปรแกรมพื้นฐานที่เรามีอยู่นะครับ ขั้นต้นจะต้องทำไงอ่ะเขียนเลยเลยอ่าสี่เหลี่ยมขึ้นมาเสร็จแล้วก็ push pull ใช่ไหมครับอ่าเขียนวงกลมขึ้นมาแล้วก็ push pull เป็นเส้นออกมาใช่ไหมฮะเออให้มันได้ขนาดใช่ไหมครับเสร็จแล้วไม่พอเราต้องไปหาตำแหน่งอีกไหม เออแล้วการที่พอหาตำแหน่งอุ้ยก็ยากแล้วนะโอ้ยจะจัดเหล็กยังไงให้มันแบบ เออตรงตามแบบใช่ไหม มันก็ยากนะผมว่า มันเสียเวลามากโอ้โหกว่าจะตัดได้ตรงกว่าจะได้อันนึงแล้วกว่าจะต้องมา make group อ่า make group เสร็จแล้วก็ อ่า พอ make group เสร็จแล้วก็ไง ต้องมาเวลาเวลามันจะไปทางไหนที่เราก็ต้องมาทำไงยืดมาหดมาสเกลมันให้มันได้ตามที่เราต้องการคานสี่เมตรก็ต้องสเกลไปสี่เมตรอะไรเงี้ยโอ้มันวุ่นมันวุ่นวายมาก เดี๋ยวผมจะแสดงว่าอ่าผมขอขอ เอาผมอะ ขออนุญาตอาจารย์กันแล้วอาจารย์บอก รีวิวได้ซึ่งจะให้รีวิวนี้ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่อาจารย์ก็เปิด เปิดตัววันแรกด้วยผมก็เลย อาสาแล้วกันอาสาที่จะ ลองแสดงวิธีการใช้ให้ดูแล้วกันนะอ่ะเบื้องต้นเมื่อกี้นี้มีการติดตั้ง extension ของ Chakkree ทู นะครับผมคิดว่าไม่สำเร็จอ่าไม่สำเร็จเพราะอะไรเพราะว่าผม ไม่ได้ ทำการอ่ายกเลิก extension ตัวเก่านะครับ อ่าเวอร์ชันเก่าเวอร์ชันเก่าไม่ตัวเก่า Chakkree ทู หาก่อนนะครับอยู่ตรงไหนเอ่ยตรงนี้ อย่างนี้ Chakkree ทู เจอแล้วครับผมอันที่ ผมปิดไปก่อนเลยนะครับ Apply Change นะครับผมเสร็จแล้วผมก็ดึงขึ้นมาใหม่ครับ install ครับโอ้ยเป็นไงผมพูดเหมือนอาจารย์เลย <laughs> ผมสิทธิ์รักผมสิทธิ์รักเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปุ๊บผมเข้าไปคลิกใหม่ครับผมผมก็เปิดเลยครับโพพระแล้วมันจะมาไหม โอเค มาไหมเอ่ยเอาโอเคแสดงว่ามาแล้วครับมันจะขึ้นอย่างนี้นะโอเคครับผม มาแล้วมาแล้ว Chakkree ทูมาแล้วนะอ่าผมมาปิดมาปึ๊บปั๊บ apply change ได้ไหมเอ่ยผมขอดูเวอร์ชันนิดนึงครับ ปึ๊บ อ้าวยังเป็น Chakkree ทูอาจจะยังไม่อ่าต้อง refresh มาโอเคปิดปึ๊บปั๊บปุ๊บมาปิดเลย ปิดไปก่อนเลยเราขอลองอีกทีนึงแล้วกันนะ